สวัสดีครับ ผมอุ้มโซลูชันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เบรก ABS นะครับผมในรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กแบบนี้นะครับผม ตอนแรกอ่ะผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าการทำงานของมันเนี่ยทำยังไง พอดีผมไป เบรกแบบฉุกเฉินครับ หลาย ๆ ครั้งผมเลยจับอาการได้ว่า ผมเลยเข้าใจว่า เบรก ABS เนี่ยมันทำงานยังไงครับผม บอกเลยครับมีประโยชน์มาก ๆ นะครับ กับรถใช้งานนะครับ กับแม่บ้านกับผู้หญิงนะครับผม การทำงานของมันก็คือแบบนี้ครับกล้องมาใกล้ <coughs> กล้องมานี่ นี่ถ่ายตรงนี้มั้งนี่ เนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่าเบรก ABS เนี่ย เวลามันทำงานเนี่ย คือเรากำตรงนี้แล้วล้อมันจะไม่ล็อกนะครับผม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ เบรก ABS เวลามันทำงานคือมันจะ จับนะครับ จากเบรกหลังครับผม คือว่าพอเราเบรกไปเนี่ย กำเบรกหลังไปเนี่ยปุ๊บพอล้อหลังหยุดนะครับ หยุดแบบกระทันหันนะครับ เบรก ABS จะสั่งให้เบรกหน้านะครับ ทำงานทันทีนะครับผมหรือว่าการกระจายแรงเบรกมาที่เบรกหน้านั่นเองครับผม แล้วทีนี้การใช้งานครับกล้องหันมา แล้วทีนี้การใช้งานนะครับ ใช้ยังไง วิธีการใช้งานนะครับ คือถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ให้ ท่านนะครับกำเบรกหลังนะครับกำไปเต็มแรงเลยนะครับ ผมพอล้อหลังหยุดฉุกเฉินปุ๊บ เบรกหน้านะครับ จะทำงานทันทีนะครับ เบรกหลังจะกระจายแรงเบรกมาที่เบรกหน้า แล้วจะสั่งให้เบรกหน้าหยุดล้อหน้านะครับ ผมระยะเบรกจะสั้นขึ้นนะครับ ผม ประมาณนี้นะครับ ระบบเบรก ABS ในรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ